หนึ่งปีพี่น้อง ChampJudPai ลองเดาดูสิครับว่ามีกี่วันที่มาเรียจะสามารถไปถ่ายแบบออกงานเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าได้ สิบหก วันครับหนึ่งปีสามารถทำงานที่ไม่เกี่ยวกับเทนนิสได้แค่ครึ่งเดือน ยอมเสียรายได้ปีหนึ่งหลายร้อยล้านบาท เอเจนต์ทึ่งและอึ้งเพราะคิดดูสิสองพ่อลูกที่กล้าย้ายจากรัสเซียมาอยู่อเมริกาโดยมีเงินในกระเป๋าไม่ถึง สองหมื่น บาท ตั้งแต่ลูกอายุ หก ขวบ ยอมนอนที่พักสุดประหยัดเดือนละไม่ถึงหมื่น เมื่อมีโอกาสทำเงินมหาศาลแค่ไม่ต้องซ้อมเทนนิสอีกแค่ครึ่งเดือน พวกเขากลับไม่หิวเงิน กล้าปฏิเสธเงินหลายร้อยล้านบาท ทั้งๆที่มาจากแทบไม่มีอะไร หัวใจพวกเขาของจริง และเพราะจุดยืนความเป็นมืออาชีพสำคัญกว่าแค่กระแสความดังฉาบฉวย ปรัชญานี้ทำให้มาเรียสามารถแข่งเทนนิสอาชีพได้ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ถึง สามสิบสอง รวม สิบแปด ปีครับ ซึ่งถ้าวัดกับบอลพาราดอนที่ถูกบอกว่าหุ่นดีและก็ flexible ที่สุด ถึงขนาดโนวัคจอโควิชยังชมไม่มีใครจะฉีกขาได้เท่เท่าพี่บอลอีกแล้ว พี่บอลนี่เล่นระดับ professional ได้ สิบสาม ปีนะครับน่าชื่นชมยิ่งกว่าก็คือคุณแทมมี่แทมมารีนที่เล่น professionally ได้ถึง ยี่สิบสอง ปีมากกว่ามาเรีย สี่ ปี หากพี่น้อง ChampJudPai อึ้งกับวิธีการรับงานแล้ว คุณไม่มีทางเดาถูกเลยว่า เวลาพวกเขาชนะเขาฉลองกันแบบไหนและที่ไหน เอเจนต์แม็กซ์เล่าต่อถึงความน่ากลัวของความรวยฮะว่าไม่รวยเราจะสามัคคี แต่รวยวงจะแตก ตอนไม่มีตังค์ไม่มีสิ่งยั่วยวน แต่ครอบครัวนักกีฬาหลายคนใจแตกพอลูกรวย โดยเฉพาะพวกที่คุมเงินลูกเนี่ยก็เสียคนจากเรื่องเหล้ายาหญิง